ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็วันนี้ก็ วันนี้สนุกมากเลยครับ
ครับ
ที่ได้มาเจอทุกคนแล้วก็ได้มาร้องเพลงกับเฟรมนะฮะ
ขอบคุณครับ
เฟรมรู้สึกยังไงบ้างครับเฟรม
ก็ โอ้โห ร้อนโคตรเลยนะ ดูเสื้อผม
เฟรมเราถอดเสื้อดีไหมเฟรม
อะไรนะไม่ไม่กล้าครับ
เราถอด
เราให้ผมไปเล่นกล้ามก่อน ให้ผมไปเล่นกล้ามก่อน
ถอดเลยใช่ไหมเฟรมถอดเถอะทุกคนก็อยากเห็น
ไม่เป็นไรครับ
ครับจริงๆวันนี้ก็จะอยากขอบคุณนะขอบคุณทุกคนใช่ไหมที่มาดู
ทุกคนครับผม
ที่มาดูเราสองคนนะฮะเจมส์เฟรมสองเกรียนนักเรียนม.ปลายนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ เอาวันไหนก็ได้ครับผม
เอ้ยมีถามด้วยเอาวันไหนก่อน
ขอบคุณมากครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับตอนแรกๆก็อาจจะเห็นว่าบางคนจะอยู่ข้างหน้านะครับ ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าแบบทุกๆครั้งนะ
ยังไงยังไง
แล้ว แล้วคราวนี้ก็มีบางคนเริ่มทยอยไปด้านหลังแล้ว เพราะว่า เพราะว่าตังค์หมด ใช่ไหม ก็ขอบคุณมากครับที่มาดูเราทุกครั้ง
ไม่ใช่ คือคือบางคนเนี่ยเขาต้องการดูในระยะที่พอดีกับสายตาเขาไง ไม่ใช่
เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ว่าเขาได้ไง
เฮ้ยคนที่นั่งอยู่ด้านหน้าเนี่ยแบบแถวหนึ่งแถวสองแถวสามเนี่ยจะเป็นแบบคนที่สายตาดีไงเป็นแบบว่าสายตายังไม่เสียเออ
สายตาดี
วัยรุ่นหนุ่มสาวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าคุณว่าเขาสายตาเสียนะ
ไม่ใช่
เจมอ่ะ
ไม่ใช่ แต่คือคนที่เข้ามาที่นี่ได้นะถือว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนน่ารักทุกคนนะที่เข้ามาที่นี่เข้ามาดูเราสองคนนะฮะ
ครับ แต่ผมน่ารักกว่าคุณ ก็ ผมก็อยากกอดคอหลายทีแล้วนะครับ
ครับผม
แต่คงไม่ถึงจับมือแล้วกัน
พ่อเรามานะเฟรมทำอะไรอ่ะให้เกียรติพ่อเราบ้าง
อะไรนะ พ่อตัวใหญ่ โอ้โห เราก็เจอกันตั้งแต่แรกแล้ว
ครับยังไงวันนี้ก็
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ขอบคุณทุกคนครับถ้าอยากเจอพวกเราอีกก็เจมเฟรมสองนะครับ
เจอกันสอง
<laughs> ไม่ใช่
คราวนี้คราวนี้ใส่ชุดอะไรใส่ชุดปีหนึ่งใช่ไหม
นะ
ต้องสอบให้ติดก่อนนะ
ชุดว่ายน้ำแต่ชุดว่ายน้ำ
ไม่เอาครับไม่เอา อ่าไหนๆก็มาเข้าสู่เรื่องเรียนแล้วขอพูดเรื่องเรียนหน่อย
เอาจะพูดเรื่องเรียนเหรออยากพูดแล้วมั้งเอาว่ามามามา
ฮะ ก็อ่าก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับตอนนี้เราทั้งสองคนก็เพิ่ง
ครับ
เพิ่งจบม หก
ผมยังไม่จบอะครับ
อะไรนะ
ไม่ใช่จบแล้วครับจบแล้วตอนนี้นี่ไปโรงเรียนนี่ไม่เจอเจมส์นะครับเพราะว่าเจมส์จบแล้วนะฮะ ตกไฟครับตกไฟเขาบอกว่าเราตกไฟ
ครับ
ขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็ขัดโรงเรียนเรียบร้อยนะฮะ
ขัดโรงเรียนแก้เหรอ
เชื่อไหมครับทุกคนถ้าเกิดเอาเป็ดโปมาให้เจมส์ดมเนี่ยเจมส์สามารถดมได้ว่าเป็นสีไหน เพราะเจมส์คุ้นเคยกับมันดีมาหลายวัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อันนี้คุณคุณบอกยี่ห้อเขาได้ไง
ไอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่มัน Miniconcert ของเราเราทำอะไรก็ได้
ไม่เป็นไร โอเค ก็ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในช่วงหัวเรียวหัวต่อของชีวิตเราเลยก็ว่าได้เพราะว่าเราต้อง
ครับ ว่าอะไรครับ
อสอบเข้ามหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยเราก็สอบแอดมิชชั่นสอบอะไร
ไหนคุณบอกว่าคุณอยากเรียนมขใช่ไหม
อะไรนะครับ
อยากเรียนมข
มขแล้วครับผมก็ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วตอนนี้
คุณอยากเรียนมขผมผมก็อยากเรียนมชเหมือนกันเราไปคนละฝั่งกันดีไหมไปไปกันแบบคุณก็ไปมขผมก็ไปมชอย่างเงี้ยดีไหม
อยู่กรุงเทพ อะไรนะ แล้วมันเกี่ยวไหมครับ มันคนละที่นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่อง ขอบคุณมากๆครับในวันนี้แล้วก็ขอบคุณอ่า
ขอบคุณนะ ขอบคุณพี่วงทุกคนนะฮะขอบคุณพี่นัทขอบคุณพี่แต๊กที่มาคอยดูพวกเรานะครับวันนี้กับป้อมนะฮะ
ครับขอบคุณพี่ วงทุกคนครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับแบงค์ร้อยแบงค์ทุกแบงค์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนไปนะครับอารมณ์ณบัดนี้ ไม่ใช่
เฮ้ยคนละเพลงกันเลย